สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะแม่น้องโบสิพาไปให้อาหารอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ให้อาหารกุ้งเนาะค่ะเนาะ ไปไปให้อาหารกัน ให้อาหารกุ้งกันเนาะค่ะ บ่อนี้จับไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง จับไปเมื่อ อาทิตย์เมื่อกี้พี่น้อง จะไปเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะ ได้สามตันกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เราไป ให้อาหารอยู่บ่อเนิร์ดนะคะบ่ออนุบาลนะคะ ตามมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะให้อาหาร ฝนบ่ตกมื้อนี้พี่น้องใครแน่ย่างสบายเนี่ย ถ้าฝนตกแล้วก็โอ้ยนี่พวก เจ้าไอ้ ซูซี่กับไอ้แจ็คกี้มาน้ำหลังเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาน้ำหลังแล้วแจ็คกี้ซูซี่ ไปใส่ก็ตามหลังพี่น้องเอ้ย อาซูซี่อาซูซี่อาซูซี่ หมดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาหว่านอาหารกันเนาะค่ะเนาะ เสียงเครื่องดังเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อ เสียงเครื่องดังแล้ว ให้อาหารนะแม่น้องโบเนาะค่ะเนาะให้อาหารกุ้งน้ำกันเนาะค่ะ ตักสาดเลยค่ะพี่น้อง ตักสาดเนาะค่ะเนาะ แฟนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะค่ะแม่น้องโบก็มาให้อาหารแทนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกเพิ่นก็ไปเฮ็ดเฮาก็ อยู่ว่างๆเฮาก็ให้อาหารแทนเพิ่นเนาะค่ะ ให้แล้วแล้วเนาะค่ะบ่อหนึ่ง บ่อนั้นแล้วแล้ว จะย่างมาให้อีกบ่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แม่น้องโบสิให้เบิ่งบ่อเดียวพอเนาะค่ะแม่น้องโบแบบ ถือกล้องลำบากเนาะค่ะเนาะเวลาสาดอาหาร ซูซี่ก็เดินตามหลังมาพี่น้อง เสียงเครื่องนี้ดังหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ บ่อนี้แม่น้องโบก็ให้แล้วแล้วเนาะค่ะ ย่างเมื่อ นี่พี่น้อง บ่อเก็บน้ำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปเช็คย่อเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะเช็คย่อบ่อ บ่อกุ้งใหญ่แบบนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเช็คย่อแล้วค่ะเนาะ ไปเบิ่งกุ้งน้ำกันค่ะพี่น้อง ย่างไปลิ้นน้ำกันเนาะพี่น้อง ไปย่างซูซี่ ย่างชมบรรยากาศริม ฟ้าขี้ตมได้ป่ะนี่ โอ้ยบ่ได้เหยียบบ่ได้เหยียบเนาะ แม่สิลบคักๆบ่แม่นหยังพี่น้องเหยียบขี้ตมแล้วมันเมือกมันย่างมีแต่อยากมื่น นั่นดิ ไปย่างซูซี่มักกี้ ย่างเบิ่งบรรยากาศไอ้ รอบๆไอ้ บ่อน้ำกันเนาะค่ะเออ บ่อนี้แหละพี่น้องยังไม่ได้จับ เพิ่งปล่อยนี่ เพิ่งปล่อยจากอนุบาลแล้วมาลงบ่อบ่อนี้เนาะค่ะ สิไปเช็คย่อเพิ่นว่า เพิ่นกินอาหารดีอยู่บ่ ริมทางก็มีหมากกันถิ่นเด้อค่ะ หมากใหญ่ใหญ่พี่น้องกินกระตำมะฮุ่งเด้เนาะ มาแก่มันก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แม่ผมมากระติน แคมบ่อได้นี่พี่น้องเอ้ย ว้าวมากระตินแก่พี่น้องเอ้ยใส่กระตับมะฮุ่งเด้เนาะผม กินกระตับมะฮุ่งพี่น้องโอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก โอ้ยอย่าเล่นชนขาเดี๋ยวก็เฮ้ยสิล้มนี่ เจ้ามักกี้ซูซี่ เล่นต่ำขาค่อยพี่น้องเอ้ยเกือบค่อยล้ม เซ ไปย่าง ย่างลูกย่างย่างไปย่าง เล่นซูซี่เล่น เล่นนะแม่ เล่นจานแจ็คกี้เร็ว เล่นเล่นเล่น เล่นเลย เล่นเลยเร็วเร็ว ไปแจ็คกี้เฮาซีซี่มามา แจ็คกี้นำทางนะคะ แจ็คกี้นำทางนะคะ ไปแจ็คกี้เล่น เล่น แจ็คกี้ก็รอไป เออ เกือบมันหมื่นพี่น้องเอ้ยเหยียบขี้ตม ก็เลยหมื่น ฮอดแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย กว่าสิฮอดเนาะค่ะ เซ็กย่อเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นสิกิน อาหารหลายปานใด อ่ะเซ็กแล้ว เพิ่นห้องมาใส่ว่าเพิ่นเซ็กแล้วค่ะ เซ็กแล้วเฮาก็ไป กลับจ้ะว่าใช่พี่น้องเบิ่งกุ้งใหญ่ใช่ไหม เขาห้องมาใส่ว่าเซ็กแล้วค่ะพี่น้อง อดเบิ่งซ้ำเนาะ <coughs> เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะบัดแม่น้องโบมาเช็คใหม่เลยจังเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ กุ้งใหญ่เนาะค่ะเนาะ แม่น้องโบบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาเช็คแล้ว เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า